สรุป
นี่มันผสมบิ๊กบูเนี่ย ไทยผสมบิ๊กบู ผลมันไม่เหมือนบิ๊กบูอ่ะ
ถ้าหลังอานน่ะจะสวยเลย
อ่า
ไปแล้วลูกค้าไปแล้ว <laughs> อ้วนจนแบบ
แล้วมันรู้แล้วหมดแล้วเลยไปแล้ว หมดแล้ว
อยู่ดีกินดีนะ
<laughs> วันพฤหัสนี่เปรมเลย
แล้วขายไป แต่ที่ก่อนเรายังเป็นลายดอก
ชุดนี้เท่าไหร่
8,000
ฮะ
8,000
<gasps> อันนี้มีดกึ่งเหรอ ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวเปิดนาฬิกา
อ๋อ
เนี่ย ตัวเปิดนาฬิกา อะไรอ่ะ
ของช่างนาฬิกา
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ไปซะแล้วลูกค้า
มันรู้ว่าไก่หมดได้ไหมไปแล้ว
<laughs>
ไม่ได้นั่งแม่งเลย
นี่ไงเก้าอี้นั่งนี่นั่ง
ให้เดินแต่ของไม่เสร็จ เสร็จแล้ว เรียนนิ่งเลยไว้ที่นี่ จะซื้อนั่นมาได้อันเดียวเยี่ย200หลายพันเลย โอ้ ยาวอ่ะ800เหี้ยของมาขายไม่ได้ขายถ้าไม่ชิ้นเนี่ย